สวัสดีครับ วันนี้ก็มี Shopee นะครับ มาส่งของให้น้องภูคินแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าว่าภูคินมีอะไรมาส่งให้น้องภูคินเนาะโอเคไหมครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่า
โอเคไปแกะเลยครับ
มาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นอะไรแกะกันเลยเนาะ มาภูคินช่วยพ่อแกะหน่อย
เฮ้ย
ช่วยพ่อแกะหน่อยหน่อยเร็ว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 แกะสิ ข้างในมีอะไร
มีนาฬิกาเขาก็ใช้เปล่า
อะไรเอ่ย และแล้วภูคินก็แกะออกมาแทนแทนแทน นาฬิกา Paw Patrol เย้ อันนี้ชื่ออะไรครับ อันนี้
เชส
เชดใช่ไหมอ๋อ นี่นะครับ ของภูคินรอคอยมานาน ชอบมากนาฬิกาเชด Paw Patrol โอ้โห เดี๋ยวมาแกะกันดูดีกว่าว่านาฬิกานี้ทำอะไรได้บ้าง ชอบไหมครับลูก
ชอบ
ชอบใช่ไหม นี่นะครับ รีวิวนาฬิกา Paw Patrol ของน้องภูคิน โอ้โหไหนเทียบกับหน้าสิ โอ้โห ชอบมากเลย นาฬิกาอันใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ไหนทำอะไรได้บ้างไหนดูซิลูก เปิดตรงไหนเอ่ย เปิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่มีนาฬิกาข้างใน ไหนเปิดยังไงครับ เปิดให้พ่อดูหน่อย นี่ภูคินน้องภูคินใส่นาฬิกา Paw Patrol นะครับ โอ้โห เท่ไปเลย นี่จะให้คุณแม่ใส่ให้นะครับ นี่ ไหนทำอะไรได้บ้างครับ เปิดดูซิ ไหนน้องภูคินเปิดดูหน่อย โอ้โห มีเวลาให้ดูด้วย ข้างในมีรูป Paw Patrol
มันมีเวลา 96 90 0 16 นาที
เดี๋ยวให้คุณแม่ตั้งเวลาให้นะครับ ให้ตรงกับเวลาปัจจุบัน ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย
ตอนนี้
12:30 น.
12 นาฬิกานะคะ 30
เย้
เนี่ยตั้งง่ายมากเลยนะคะตัวนี้
ไหนดูซิไหนภูคินกดไฟให้ดูหน่อย มีไฟด้วยใช่ไหม ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย นี่ ตรงนี้นี่เอง เฮ้ยมีไฟด้ว
เปลี่ยนรูปได้ด้วยนะคะ
ย นี่เอ้ามีรูปด้วย นี่ เดี๋ยวน้องภูคินจะกดฉาย ไฟให้ดู โอ้ ดูสิ มีรูป Paw Patrol ต่างๆด้วย นี่
มาด้วยอ่ะ
โอ้โห มีซูม่า มีอะไรครับ
มาด้วยอ่ะ แล้วก็มีล็อกกี้ด้วย
โอ้ มีล็อกกี้ด้วย
แล้วก็มีเชสกับโรเบิลกับบาเซลด้วย
มีเชด โอเค
เอ้า
โอ้ มีหลายรูปเลย
เชสบาเซลโรเบิลออกซ์ฟอร์ด ถูกแล้ว
<laughs> นี่ครับโอ
เนี่ยซูมข้ยายใหญ่ได้ด้วย ถ้าเอาเข้าไปใกล้นะคะ แล้วก็ซูมออกมาโอ้โหเด็กๆน่าจะชอบกันเลยนะคะ ตัวนี้ ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ นี่ลูก <laughs> ลูกต้องเนี่ย มีใครบ้างครับ
แม่ขอดูหน่อยสิ
โอเค น้องกดเอง น้องต้องกด
ดูแล้วน้องภูคินจะชอบมากนะครับ กับนาฬิกา Paw Patrol เฝ้ารอมานาน
แม่มีสองสิ
ถามตลอดเลยว่าเมื่อไหร่พี่เขาจะมาส่งของให้ภูคินครับ
แม่ดูสิอันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ตัวมาเชลไง
นี่นะฮะ น้องภูคินเล่นใหญ่เลยชอบมาก แนะนำเพื่อนๆหน่อย นาฬิกา Paw Patrol รูปเชดใช่ไหม มีไฟดูเวลาได้ด้วย และนี่ก็คือนาฬิกา Paw Patrol ของน้องภูคินนะครับภูคินรอคอยมานานมากเลย อันนี้สั่งใน Shopee นะครับ น้องภูคินสั่งมา ราคาเท่าไหร่เอ่ย ไม่ถึง100นะครับ ก็ สำหรับเด็กๆให้เล่นแล้วคุ้มนะครับ นี่รวมส่งแล้วด้วย อาจจะรอนานสักนิดนึง แต่ไม่เกิน3วันแน่นอนนะครับ น้องภูคินกำลังดู อะไรเอ่ย แพ็กเกจจิ้ง นี่ไหนดูซิเป็นยังไงเอ่ย
ภาพมีเยอะนะคะ ภาพนะคะ ข้างในนาฬิกาเนาะโอ้โหเยอะมาก
ในบ้านดีกว่าในบ้านดีกว่านี่มันแดดร้อน
อ๋อ <laughs> ครับ น้องภูคินก็มารีวิวนาฬิกา Paw Patrol แล้วนะครับวันนี้ โอ๊ย ไม่ทำตาอย่างนั้นสิ <laughs> แล้วเดี๋ยวน้องภูคินจะมารีวิวหรือมาแนะนำ ของเล่นอันใหม่นะครับ โปรดติดตามอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง DD Sky World ของน้องภูคินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้น้องภูคิน จะไปเล่น นาฬิกา Paw Patrol แล้ว บอก เพื่อนๆในช่อง ผู้ติดตามหน่อย บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ